นั่งใส่ก็คือบ่นั่งหมองนั่นก็มานั่งสิตัว
เออ
อีเปรต
เอาก็เจ้าของนางมองหันแต่แรกละแม่ผู้ใดผิด
เอาเพื่อกันอยากนั่งใกล้บักลาครับเนาะนี่เนาะนี่อยากนั่งใกล้กันเนาะ
แม่อยากนางไก่เอื้อย
เออนั่งใกล้เอื้อยเนาะนี่เลย ถึงแล้วจ้า
อยากนั่งข้างกันเนาะ
เขาวงจะใจดีกับเราไหมนะ เออ มาถึงแล้วจ้าโอ้ปิดหูปิดหูเปล่าเออมาอยากได้ยินเออปิดหูปิดตานี่เลยทีมงานของเฮากาไกเรียบร้อยเบิดทุกคนแล้วนะจ๊ะตรงข้ามมัน อันสารตะปูนรักเมืองนี่ละนี่เลย เออ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบัดข้าง
เสร็จแล้วจ้า
เอ อ
ไปเรียนใหม่มาแต่ใส่หมดเพื่อน
ไปเล่นใหม่มันขึ้นไปไหนไปใส่นี่พ่อกันได้อพี่น้องเด้อ